กล้องเดียวนะโอเคพร้อมแล้วนะครับกับ อีสกินะครับเป็นรถ test drive นะครับอันนี้คือสภาพใหม่นี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะตัวนี้เป็นตัวอีสกินะครับตระกูลอ่า เอช อี สองศูนย์เก้านะครับอ่ะกล้องดูโดยรวมโดยรอบๆรถว่ารถใหม่แค่ไหนอ่ะดูโดยรวมกล้องแพนรวม ถ่ายรอบรถสิครับถ่ายรอบรถครับเดี๋ยวจะขับให้ดูนะรถ สองแถวงาสวยมากยังขาวจั๊วอยู่เลยนะครับตัวนี้เรา maintenance และ service เพิ่มเติมนะครับถ้ามองด้านซ้าย เวลาเปิดตู้นะครับตัวนี้นะดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ เปิดอย่างนี้นะครับปุ๊บแค่นี้เองมันก็จะค้างนะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการปิดเนี่ย เราก็กดยกขึ้นไปแล้วก็ดันตรงนี้เข้าไป แล้วก็ปิดอย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้นะโอเค เวลาตู้นวดเปิดตู้นวดนะครับเราก็ใช้วิธีการหมุนด้านข้างตรงนี้ หมุนด้านข้างตรงนี้นะแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ ฮึบนะครับประมาณนี้นะ ตรงนี้ดูแลง่ายๆครับไม่มีอะไรก็มีแค่สายพาน สองเส้นชุดสายพานด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับ ตู้อันนี้เราดึงจากเราต้องไขน็อตตรงนี้นะครับเข้ามาดูนี่ ก็คือเราจะไขน็อตตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดตู้นวดนะ ตัวรุ่นนี้นะครับก็คือต้องไขน็อตฝาครอบตรงนี้ก่อนนะครับหนึ่งตัว สองตัวตัวนี้ครับดึงฝานี้ออกมานะครับผมจากนั้นเราก็สามารถสไลด์ตู้นวดนี้ออกมาได้เลยนะครับผม มีไว้สำหรับทำอะไรสำหรับเพื่อเรา maintenance นะครับหรือว่าเราจอดรถนะครับผมนะ ตรงฝาตรงนี้นะครับเราก็สามารถตัวนี้นะตัวนี้ตัวหนังสือตัวนี้สามารถไขน็อตได้ สี่ตัวนี้สามารถเปิดดูได้ด้านในนะครับผมอ่ะ อันนี้จะเปิด เดินเครื่องให้นะครับอันนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับมาดูการใช้งาน ตัวนี้จัดส่งที่เชียงใหม่นะครับผมมาดูเครื่องยนต์มาดูทางนี้เครื่องยนต์ นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นอยู่ที่อ่าที่เบาะนั่งนะครับถังน้ำมันอยู่ด้านบนนะถังน้ำมันอยู่ด้านบน เป็นน้ำมันดีเซลนะครับนะ เปิดตู้มาปุ๊บนี่นะครับเป็นเครื่องสูบนอนสองสูบนะครับผมเครื่องสูบนอนสองสูบหม้อน้ำอยู่ด้านบนนะครับแรงม้าอยู่ที่อ่า เก้าไม่เกินสิบแรงม้านะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับผมนะ ตัวเลี้ยวนะครับจะเป็นแบบนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเป็นระบบสลิงนะครับง่ายๆแล้วก็ตัวนี้ตัวยกนะครับไฮดรอลิกยกงานะครับผม ยกงา เดี๋ยวเราจะแปลภาษาให้ทั้งหมดนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าใช้งานนะครับ อันนี้เรารีวิวโดยรวมสั้นๆให้ดูก่อนตัวนี้ใส่กระสอบได้หนึ่งกระสอบนะครับกระสอบอยู่ฝั่งนี้ อาเทปปิดฝั่งนู้นเลย ปิดฝั่งฝั่งนู้นเดี๋ยวจะขึ้นตู้นวดให้ดูนะครับโดยรวมว่าเป็นยังไงนะครับ ปรับคอนะครับ มองเห็นแล้วลูกใกล้ขนาดนี้ ไม่ภาพรวมเห็นพ่อไหมดิ พ่อพูดเฉยๆ ภาพโดยรวมมาดูในกล้องดิ นะอันนี้สตาร์ทรถนะครับ เราสตาร์ทรถนะลูกค้านะต้องเหยียบก่อนนะครับเหยียบนะเข้าเกียร์ว่างนะครับดึงคันเร่งขึ้นมานะครับผมจากนั้นเผาหัวบิดไปทาง บิดไปทาง ซ้ายนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับนะเผาหัวนิดนึง เผาหัวได้ที่ประมาณสักประมาณสัก ดูนะครับจะมีตัวเงินเงินอยู่หน้าจอตรงนี้มันจะร้อน พอเริ่มร้อนๆปุ๊บเราก็บิดไปทางขวาเพื่อสตาร์ทรถ นะครับได้เลยนะครับสตาร์ทติดง่ายไม่ยากนะครับ เราทดสอบก่อนเรายกขึ้นมาก่อนครับ ลงมาได้แล้วตรงนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับเราใช้จอยนะครับยกขึ้นเห็นไหมมองเห็นไหมจอยกขึ้น จอยกขึ้นได้ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็ปรับขึ้นลงอัตโนมัติเวลายกงาขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะปรับตามขึ้นตามนะครับความสูงในการเกี่ยวข้าวได้สูงนะครับผมเคยเกี่ยวอยู่ประมาณเมตรสี่สิบเซนนะครับผมไม่เกินนี้แต่ได้เป็นข้าวล้มเนี่ย ขอสักเมตรสามสิบเมตรสี่สิบจะเหนื่อยไปหน่อยนะครับผมเพราะมันปรับคอสูงได้ เต็มที่อยู่ที่ร้อย ร้อยสามสิบเซนตัวรวงข้าวก็จะเข้านี่คือรวงข้าวเห็นไหมครับดูกล้องมาดูนี้ตรงนี้รวงข้าว นี่รวงข้าวนะครับตัวนี้ลักษณะรวงข้าวควรเข้าแค่นี้ไม่เกินเท่านี้นะครับผมเราสามารถกด auto ได้เพราะว่ารุ่นนี้มีระบบ auto นี่คือระบบ auto นะครับกด กด เอ ซี เค นะฮะ เอ ซี เค บนหน้าปัด มันก็จะมี auto ตรงนี้ครับมันจะปรับขึ้นลงเองอัตโนมัติเวลาข้าวโดนนะครับผมมันจะปรับขึ้นลงเองได้นะครับผมสามารถปรับงานทีเดียว โอเคขึ้นตู้นวดได้ไหม ทำอะไรข้างหลังเป็นไรนะ เดี๋ยวขึ้นขึ้นตู้นวดนะขึ้นตู้นวดตัวคันโยกทางซ้ายมือนะครับผม ขึ้นตู้นวดได้เลยนะครับตอนขึ้นตู้นวดยังไม่ต้องเร่งแรงนะครับแล้วขึ้นตัวเกี่ยวนะครับผมนะ แล้วค่อยเร่งเครื่องให้ได้รอบนะครับ แค่นี้เองนะครับผมนะ เวลาเดินหน้าเนี่ยครับตัวตัว ตัวนิ้วก็จะทำงานนะครับผมเนี่ย เดินหน้าตัวนิ้วก็จะทำงานนะครับ เพิ่มหยุดแล้วกดเหยียบกดถอยหลัง นะฮะ ความเร็วสูงสุดได้ที่เบอร์สามนะครับผม ก็เดี๋ยวเบาก่อนความเร็วสูงสุดในการเกี่ยวข้าวได้ไม่เกินเบอร์สามนะ เบอร์เด็กใหม่เนี่ยขอหนึ่งสองพอนะครับผมสามนี่มืออาชีพและและดันสุดเนี่ยสลับเดิน เดินเท่านั้นนะไว้เดินโอเค อันนี้โดยเดี๋ยวให้ดูไม่น้อยมากนะตัวนี้เดี๋ยวให้ดูแท็กยางดูอะไรนะครับรวมๆนะครับใบมีดเราตั้งให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ใบมีดนะครับผม ดูแรงง่ายครับ โอเคใหม่กิฟเตรียมตัวขึ้นรถนะครับ ไป โอเค โอเคนี้ฝากไว้นะครับผมในเพจร้านนักบินอวกาศและ YouTube นะครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ด คิว ซี เรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมสวัสดีครับ